บางครั้งความวุ่นวายของโลกภายนอก ก็ทำให้เราหลงลืมสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือตัวเราเอง ในคลิปนี้คุณจะได้เดินทางเข้าสู่ความลึกของจิตใจ สัมผัสพลังของความสงบ และค้นพบคำตอบของชีวิตที่แท้จริง เพราะบางทีความสุขที่คุณตามหา อาจไม่ใช่การมีใครอยู่ข้างๆ แต่คือการได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ธรรมะสอนใจ ที่นี่เราเชื่อว่าเสียงแห่งความเงียบ คือครูผู้ยิ่งใหญ่ และการได้อยู่กับตัวเอง คือประตูบานแรกของการรู้แจ้ง หากคุณเคยรู้สึกว่าโลกนี้เสียงดังเกินไป หรือใจคุณเหนื่อยล้ากับความสัมพันธ์ กับความคาดหวัง กับทุกสิ่งที่หมุนเร็วเกินควบคุม คลิปนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณเฝ้ารอมาโดยตลอด บางคนเข้าใจผิดว่าความสุขต้องมาจากสิ่งภายนอก ต้องมีบ้านหลังใหญ่ ต้องมีคนรักที่สมบูรณ์แบบ ต้องมีเงินในบัญชีจำนวนมาก แต่เมื่อได้ทุกอย่างนั้นมาแล้ว ทำไมใจยังไม่สงบ ทำไมยังรู้สึกว่างเปล่าอยู่ดี คำตอบอาจไม่ใช่ว่าเรามีไม่พอ แต่คือเรารู้จักตัวเองไม่พอ การได้อยู่คนเดียวจึงไม่ใช่การโดดเดี่ยว หากแต่เป็นการกลับมารู้จักตน กลับมาฟังเสียงข้างในที่เคยเบาลงเพราะเสียงภายนอกดังเกินไป หลายคนกลัวความเงียบ เพราะเมื่อเงียบลง ความเจ็บปวดภายในจะดังขึ้น แต่รู้ไหมครับ ความเจ็บปวดนั้นเอง คือประตูสู่ความเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเราอยู่คนเดียว เราเริ่มถามตัวเองว่า เรากำลังใช้ชีวิตเพื่อใคร เราร้องไห้เพื่ออะไร เราผูกพันกับสิ่งไหนที่มันไม่เคยรักเราจริงเลย คำถามเหล่านี้ไม่มีใครตอบให้ได้ นอกจากตัวเราเอง ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การได้อยู่กับใครสักคน แต่คือการได้อยู่กับตัวเราเอง แล้วไม่รู้สึกว่างเปล่า มันคือการตื่นเช้ามา แล้วรู้สึกสงบ แม้ไม่มีใครส่งข้อความหา คือการนั่งอยู่เงียบๆ ฟังเสียงลมหายใจตัวเอง แล้วรู้สึกว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว การรู้จักตัวเองไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เจ็บ ไม่ทุกข์ หรือไม่เศร้า แต่มันหมายถึงเมื่อความทุกข์เกิดขึ้น เรารู้ว่าทำไม เรารู้ว่าทุกอย่างจะผ่านไป และเราไม่ต้องดิ้นรนหลีกหนี เหมือนคนที่เข้าใจธรรมชาติของฝน จะไม่โกรธเวลาฝนตก แต่จะยิ้มรับมันด้วยความเข้าใจว่าฝนไม่ได้ตกเพื่อทำร้ายใคร เช่นเดียวกัน ความเหงา ความเจ็บ ความเงียบ ก็ไม่ได้มาทำร้าย แต่มาบอกอะไรบางอย่างกับเรา และเมื่อเราฟังมัน เราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อเราได้อยู่กับตัวเองนานพอ เราจะเริ่มสังเกตได้ว่า ความสุขแท้จริงนั้นเรียบง่ายกว่าที่เคยคิดไว้มาก ไม่ต้องมีคำชม ไม่ต้องมีคนมากมายมาเอาใจ แค่ได้นั่งเงียบๆกับจิตใจที่ไม่รบกวนตัวเอง แค่นั้นก็สุขเกินพอ และเมื่อเราเข้าใจตนเอง เราจะไม่เรียกร้องให้ใครมาเติมเต็ม เราจะไม่คาดหวังให้ใครมาทำให้เราไม่เหงา เพราะเราได้รู้จักความเหงาอย่างแท้จริงแล้ว ความเหงาแท้จริงไม่ใช่ศัตรู หากแต่มันคือเงาของจิตที่ขาดการรู้ตื่น เมื่อเรารู้ทัน เมื่อเราตระหนัก ความเหงาจะกลายเป็นเพื่อน เพื่อนที่คอยเตือนว่าถึงเวลาต้องกลับมาหาตัวเองอีกครั้ง หลายคนติดกับดักของความสัมพันธ์ เพียงเพราะกลัวการอยู่คนเดียว กลัวเงียบ กลัวเจ็บ กลัวความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ จึงยอมอยู่กับใครก็ได้ เพียงแค่ให้รู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียว แต่รู้ไหมครับ นั่นคือความโดดเดี่ยวที่แท้จริง เพราะไม่มีอะไรโดดเดี่ยวไปมากกว่า การมีใครสักคนอยู่ข้างๆ แต่เขาไม่เข้าใจคุณเลย ไม่มีอะไรเศร้าไปมากกว่า การพูดกับใครสักคนทุกวัน แต่ไม่เคยได้พูดความจริงจากใจเลย ในขณะที่การอยู่คนเดียว อาจจะเงียบ อาจจะมีน้ำตา แต่อย่างน้อย เราก็ได้อยู่กับความจริง ความจริงที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นใครที่คนอื่นต้องการ แต่เราสามารถเป็นคนที่ตัวเองเข้าใจและรักได้ บางคนค้นพบตัวเองตอนที่อยู่ในห้องเล็กๆเงียบๆ ไม่มีคนรัก ไม่มีเพื่อน ไม่มีงานใหญ่โต มีเพียงเสียงลมหายใจของตัวเองกับคำถามที่อยู่ในหัว คำถามว่าเรามีคุณค่าได้หรือไม่ ถ้าไม่มีใครมามองเห็นเรา คำตอบคือ ได้ และมากด้วย เพราะคุณค่าไม่ได้มาจากสายตาคนอื่น แต่มาจากการยอมรับตัวเองอย่างลึกซึ้ง เมื่อคุณเห็นตัวเอง เข้าใจตัวเอง ให้อภัยตัวเอง และรักตัวเองได้ คุณจะพบว่าคุณไม่ต้องการให้ใครมาเติมเต็มช่องว่างอีก เพราะคุณคือความสมบูรณ์ในแบบที่คุณเป็น และเมื่อเรารู้จักการอยู่กับตัวเอง เราจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์รอบตัวโดยไม่รู้ตัว เราไม่ได้เข้าหาใครด้วยความกลัวจะขาด แต่เรายื่นมือให้ใครด้วยความเต็มใจที่อยากแบ่งปัน เราจะไม่คาดหวังว่าเขาจะต้องรัก ต้องอยู่ หรือเข้าใจเราเสมอไป แต่เราจะอยู่กับเขาอย่างเบาสบาย โดยไม่แบกอะไรทั้งนั้น เพราะเรารู้แล้วว่าต่อให้ทุกคนหายไป เราก็ยังมีใครบางคนที่อยู่เสมอ นั่นคือตัวเราเอง หลายคนกลัวที่จะเผชิญหน้ากับตัวเอง เพราะในตัวเรานั้นมีทั้งสิ่งที่เรารัก และสิ่งที่เรายังไม่พร้อมยอมรับ เราอาจเคยผิดพลาด เคยพูดในสิ่งที่ไม่น่าพูด เคยทำร้ายใครบางคนโดยไม่ตั้งใจ ความทรงจำเหล่านั้นฝังลึกในใจ และมันจะโผล่ขึ้นมาเมื่อเรานิ่งพอที่จะมองเห็น แต่นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา เพราะเมื่อเรายอมเผชิญหน้ากับความจริง เราจะเริ่มเข้าใจว่า ทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้น ล้วนมีเหตุของมัน และล้วนเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเติบโต การอยู่คนเดียว คือการให้พื้นที่กับจิตใจ ได้ฟังสิ่งที่เราเคยพยายามปิดบัง ไม่ต้องแกล้งเข้มแข็ง ไม่ต้องฝืนยิ้ม ไม่ต้องอธิบายกับใคร เราสามารถร้องไห้ได้เต็มที่ หัวเราะได้เต็มเสียง และเงียบได้โดยไม่รู้สึกผิด บางช่วงเวลา ความเงียบพูดกับเราได้ชัดเจนกว่าเสียงของใครทั้งหมด มันบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ ไม่ต้องเปรียบเทียบชีวิตกับใคร ไม่ต้องรีบประสบความสำเร็จเพื่อพิสูจน์ว่าเรามีคุณค่า เพราะความสงบที่แท้จริงไม่ได้มาจากการชนะใคร แต่มาจากการไม่ต้องแข่งกับใคร เลย หลายคนเมื่อได้อยู่คนเดียว เริ่มต้นด้วยน้ำตา แต่จบลงด้วยรอยยิ้มที่เกิดจากความเข้าใจ เขาเริ่มเรียนรู้ว่าความสุขไม่ใช่การหลีกเลี่ยงความทุกข์ แต่คือการมองความทุกข์ด้วยใจที่อ่อนโยน และเข้าใจว่ามันก็เป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป ความสุขจริงไม่ได้ส่งเสียงดัง มันนุ่มนวล เรียบง่าย และบางเบา บางครั้งมันคือแสงแดดยามเช้า กลิ่นกาแฟที่หอม การได้นั่งกับแมวหนึ่งตัว หรือเพียงการหายใจเข้าลึกๆ เมื่อคุณอยู่กับตัวเองนานพอ คุณจะเริ่มเห็นของขวัญเล็กๆ เหล่านี้ที่เคยมองข้ามไป และนั่นแหละคือปาฏิหาริย์ในความธรรมดา คือความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพา คือหลักฐานของใจที่มั่นคง เพราะเมื่อคุณรู้จักตนเอง ยอมรับตนเอง อยู่กับตนเองได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะไม่สูญเสียตัวเองไปอีกต่อไปเลย เมื่อเราอยู่คนเดียว เราจะเริ่มแยกเสียงของใจแท้กับใจปลอมออกจากกันได้ เสียงหนึ่งจะบอกให้เราวิ่ง แข่งขัน พิสูจน์ แต่เสียงอีกหนึ่ง เบากว่า ลึกกว่า และแท้กว่า จะบอกเพียงว่า แค่เป็นตัวของเธอก็พอแล้ว การรู้จักตัวเองไม่ใช่แค่การถามว่า เราชอบอะไร หรือเราฝันถึงอะไร แต่มันลึกไปถึงการเห็นว่า แท้จริงแล้ว เรากลัวอะไร เรากำลังหลบอะไร เราพยายามพิสูจน์อะไรและกับใคร ในความเงียบ เราจะเริ่มเห็นเงาของอีโก้ เห็นความต้องการให้คนรัก เห็นความอยากเป็นที่ยอมรับ แต่เมื่อเรามองมันโดยไม่ตัดสิน มันจะเริ่มอ่อนแรง เหมือนเปลวเทียนที่เริ่มดับ เมื่อไม่มีลมมาโบกพัดมันอีก คนที่อยู่กับตัวเองได้ จะเริ่มไม่ต้องการคำชม ไม่หวั่นคำตำหนิ เพราะใจของเขามีหลักยึดของตนเอง ไม่ใช่ยึดด้วยศีลธรรมของใคร หรือคำว่าดีไม่ดีของโลก แต่ยึดด้วยความรู้สึกบริสุทธิ์ในใจว่าสิ่งนี้ถูกต้อง หรือสิ่งนี้ควรเว้น เขาจะเดินชีวิตอย่างมั่นคง ไม่เร่งรีบ เขาจะพูดด้วยความเมตตา ไม่ต้องเสียงดัง และเขาจะรักได้อย่างไม่ผูกพัน เพราะรู้ว่าทุกสิ่งในโลกมาเพื่อผ่าน ไม่ได้มาเพื่อเป็นของเรา เมื่ออยู่กับตัวเองมากพอ เราจะไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงใคร เพราะเราเปลี่ยนแปลงการมองเห็นของตัวเราเองแล้ว เราจะไม่ต้องพยายามให้โลกใจเย็นลง เพราะเราเองได้เรียนรู้ที่จะใจเย็นกับโลกไปก่อนแล้ว หลายคนเมื่อได้ฝึกอยู่กับตนเอง ทุกวันเพียงวันละ 10-15 นาที ใจเขาเปลี่ยน การงานเปลี่ยน ความสัมพันธ์ก็เปลี่ยน เพราะเขาเริ่มเข้าใจว่าเขาไม่ต้องได้ทุกอย่าง แค่ไม่สูญเสียความสงบก็เพียงพอแล้ว และนั่นแหละครับ คือพลังอันยิ่งใหญ่ของการได้อยู่คนเดียว อย่างรู้เท่าทัน และเมตตาต่อตนเอง เมื่อคุณสามารถอยู่กับตัวเอง โดยไม่รู้สึกเบื่อ ไม่รู้สึกกลัว นั่นคือสัญญาณที่บอกว่า คุณเริ่มเดินทางกลับบ้านแล้ว บ้านที่ไม่ใช่สถานที่ภายนอก แต่คือบ้านภายในที่อบอุ่น สงบ และมั่นคง บ้านที่ไม่ต้องประดับด้วยเสียงปรบมือ ไม่ต้องแขวนถ้วยรางวัลหรือคำสรรเสริญ แต่ประดับด้วยความเข้าใจ การยอมรับ และความรักจากตัวคุณเอง ในบ้านหลังนี้ คุณไม่ต้องเก่งกว่าคนอื่น ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา คุณสามารถเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง ร้องไห้ หัวเราะ เหงา สับสน ก็ไม่เป็นไร เพราะคุณรู้ว่า คุณยังอยู่ตรงนี้ คุณยังหายใจ คุณยังรักตัวเองได้ และคุณพร้อมจะให้อภัยตัวเองในทุกๆอย่างที่เคยผ่านมา สุดท้ายนี้หากคุณกำลังรู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังไกลเกินไป หากคุณรู้สึกโดดเดี่ยว หวั่นไหว หรือไม่เป็นที่รัก ขอให้คุณจำไว้นะครับว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในมือของใคร แต่มันอยู่ในใจของคุณเองที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ เพียงแค่คุณหยุด หลับตา และถามใจตัวเองอย่างจริงใจว่า ฉันยังรักตัวเองอยู่หรือเปล่า หากคำตอบคือ ใช่ นั่นแหละคุณกำลังมีความสุขที่แท้จริงแล้ว เพราะความสุขไม่ได้เริ่มต้นที่การมีใคร แต่มันเริ่มต้นจากการไม่ทอดทิ้งตัวเอง ขอให้คุณที่กำลังฟัง พบความสงบในความเงียบ พบพลังในความว่าง และพบตัวตนที่แท้จริงในทุกลมหายใจ หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแบ่งปันให้คนที่คุณรัก ช่องธรรมะสอนใจจะอยู่ตรงนี้เพื่อเตือนใจคุณเสมอ ขอให้ทุกดวงจิตเป็นสุข สงบ และพบแสงภายในตนเองสาธุ สาธุ สาธุ